ยกแขนไม่สุดแบบนี้ใช่อาการไหล่ติดหรือเปล่า เพื่อนๆคนไหนที่เคยมีอาการเจ็บรอบๆหัวไหล่ก็ยกแขนขึ้นไม่สุดทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเพิ่งอายุ 30 กว่า เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าอาการแบบเนี้ยเรียกว่าไหล่ติดหรือเปล่า แล้วเราไหล่ติดจริงๆ หรือว่าแค่เอ็นอักเสบซึ่งความแตกต่างของสองโรคนี้นะคะ ก็คือตำแหน่งพยาธิสภาพที่เกิดค่ะ ข้อไหล่ติดเนี่ยมันจะเกิดจากการที่เยื่อหุ้มข้อไหล่ของเขาอักเสบก็จะนำไปสู่การที่มีพวกพังผืดมายึดรั้งรอบข้อไหล่ค่ะทำให้ไม่สามารถยกแขนได้สุดต่างกับเอ็นรอบข้อไหล่อักเสบก็คือถ้าสมมติว่าเอ็นอักเสบมีคนมายกแขนให้เราก็จะสามารถยกได้จนสุดเลย เพราะว่าเยื่อหุ้มของมันเนี่ยไม่ได้เกิดอะไร แต่ว่าเอ็นข้อไหล่เนี่ยมันอักเสบทำให้ limit การขยับเคลื่อนไหว แต่ข้อควรระวังก็คือคนส่วนมากที่เอ็นรอบข้อไหล่อักเสบเองเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเจ็บมากๆ แล้วเราก็หลีกเลี่ยงการใช้งาน สุดท้ายร่างกายจะสร้างพังผืดมายึดเกาะทำให้เราเกิดอาการไหล่ติดจริง ๆ ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คง่ายๆนะคะ ว่าเราเป็นภาวะข้อไหล่ติดหรือว่าแค่เอ็นอักเสบ
ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ลองดูนะคะว่าเราสามารถหวีผมได้ตามปกติไหม หรือเราสามารถถูสบู่ไปที่ไหล่อีกครั้งได้หรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งที่พบได้บ่อยมากๆก็คือไม่สามารถติดตะขอเสื้อในได้ค่ะ
ความต่างก็คือให้เพื่อนๆลองแยกนะคะว่ารู้สึกอย่างไร อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราทำเรารู้สึกเป็นความติดขัดมากกว่าความเจ็บ อันเนี้ยอาจจะเป็นภาวะข้อไหล่ติด แต่ว่าถ้าสมมุติทุกอย่างเนี่ยถูก limit ด้วยการที่รู้สึกปวดขึ้นมาก่อนที่มันจะติดขัดเนี่ย เพื่อนอาจจะต้องลองคิดดูว่าเราเป็นแค่เอ็นอักเสบหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูท่ากันเลยค่ะ อาการที่พบบ่อยเมื่อมีภาวะไหล่ติดนะคะ ข้อแรกก็คือจะมีอาการปวดรอบๆข้อไหล่ 2 ไม่สามารถยกแขนได้สุด 3 จะเริ่ม limit กิจกรรมบางอย่าง อย่างเช่น หวีผมไม่ได้ ติดตะขอเสื้อในไม่ได้ ไม่สามารถใส่เสื้อได้ตามปกติ ต่อมานะคะก็คือจะเริ่มมีอาการอ่อนแรงนะคะ พอเราไม่ได้ใช้งานนานๆมันก็จะมีการที่เราไม่มีกำลังในการขยับทำท่านั้น ข้อสุดท้ายก็คือการที่เรานอนตะแคงทับแขนไม่ได้ ซึ่งส่วนมากแล้วนะคะ พอเพื่อนๆเริ่มมีอาการปวดรอบๆข้อไหล่เนี่ยก็จะเริ่มคิดแล้วว่าตัวเองเป็นไหล่ติดหรือเปล่า พอคนเราเนี่ยรู้ว่าตัวเองมีอาการที่ปวดรอบๆข้อไหล่ ข้อแรกทุกคนก็จะคิดแล้วว่าตัวเองมีอาการไหล่ติดนะคะ แล้วก็จะไป search หาท่าเนี่ยมาบริหารเอง แต่สิ่งสำคัญก็คือเราควรจะตรวจแยกนะคะ ว่าเราเป็นเพียงแค่เอ็นอักเสบหรือว่าเป็นไหล่ติดจริงๆ เพราะว่าถ้าบริหารบางท่าของไหล่ติดนะคะ ก็จะทำให้เอ็นที่มันอักเสบอยู่แล้วเนี่ยอักเสบมากขึ้นไปอีกค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะพาทุกคนมาบริหารภาวะไหล่ติดเนี่ยเราควรบริหารท่าไหนบ้าง ก็กด save กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ
ไหล่ติดเอามือไขว้หลังไม่ได้ยกแขนได้ไม่สุดแบบนี้จะแก้ไงมาดูกันค่ะ อาการนี้เกิดจากการที่เยื่อหุ้มข้อไหล่มีการอักเสบจนทำให้มีพังผืดมาสะสมรอบๆ พอปล่อยไปนานๆมีการจำกัดการเคลื่อนไหวก็ทำให้เกิดอาการข้อติดนั่นเองค่ะ วิธีบริหารก็จะมายืดเยื่อหุ้มข้อไหล่ในทิศทางต่างๆนะคะท่าแรกค่อยๆ ดัดเข้ามาแบบนี้จะรู้สึกตึงๆที่ด้านหลังนะคะ ถัดมาจะเป็นการยืดอกพร้อมกับยืดเยื่อหุ้มด้านหน้านะคะ ก็จะรู้สึกตึงๆ ตรงบริเวณหน้าอกค่ะ ต่อมายืดเยื่อหุ้มข้อไหล่ด้านหลังนะคะ ค่อยๆ ดึงแขนขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะช่วยให้ไขว้หลังได้ง่ายขึ้นค่ะ ตอนทำพยายามไม่ให้เจ็บนะคะ ให้รู้สึกตึงๆก็พอค่ะ ถัดมานะคะ จับแขนข้างที่ติดนะคะ ดึงไปด้านหลังเบาๆนะคะ จะรู้สึกตึงๆบริเวณหน้าหัวไหล่นะคะ ยืนให้ตัวตรงนะคะ ไม่แอ่นหลังแล้วก็ไม่ก้มตัวช่วยค่ะ ถัดมาให้ดึงแขนเข้ามาด้านในช้าๆนะคะ จะรู้สึกตึงบริเวณด้านบนหัวไหล่นะคะ ท่านี้ก็ยืนให้ตรงนะคะ ไม่เอียงตัวช่วยค่ะ สุดท้ายเอามือจับอยู่ที่ผนังนะคะ แล้วก็ค่อยๆยืดก้มตัวลงไปช้าๆหลังตรงนะคะ จนรู้สึกตึงบริเวณใต้รักแร้ค่ะ ใครที่มีปัญหาข้อไหล่ติดก็ลองทำตามกันดูทุกวันนะคะ
ใครที่มีอาการไหล่ติด ยกแขนได้ไม่สุด ไม่สามารถหวีผมได้ เดี๋ยวลองทำท่าบริหารง่ายๆตามนี้เลยค่ะ สามารถใช้เป็นไม้กวาด ไม้พอง หรือว่าไม้อะไรก็ได้ที่บ้านเลยนะคะ ทุกท่าในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีการยืดเยื่อหุ้มข้อไหล่นะคะ ของแขนด้านซ้ายค่ะ โดยเราจะใช้เป็นพวกไม้พองเนี่ยมาจับไว้ทำให้แขนข้างขวาสามารถช่วยออกแรงได้ด้วย ก็จะมีทิศทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านล่าง ด้านบน ด้านหน้า แต่ละท่านะคะ ก็ทำทั้งหมด 10 ครั้ง แล้วก็ 3 เซตนะคะ ทำสลับๆกันได้เลยค่ะ เวลาทำนะคะ ให้แค่พอรู้สึกตึงๆนะคะ เพราะว่ามันจะได้เป็นการค่อยๆยืดไปเรื่อยๆค่ะ ระวังไม่ฝืนจนเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นร่วมได้ ถ้าบริหารพวกนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ยืดเยื่อหุ้มข้อไหล่ที่มันติดแล้วก็ตึงรั้งทำให้มันขยับได้มากขึ้นนะคะ เวลาที่สมมุติว่าเราลดการอักเสบเสร็จแล้วเนี่ย การยืดพวกนี้ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อรอบๆมันคลายตัวลงด้วยค่ะ แนะนำให้ทำควบคู่กับการยืดกล้ามเนื้อในคลิปถัดไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ติดตะขอเสื้อในไม่ได้ ถูหลังไม่สะดวก หวีผมก็ไม่ได้ เคยสงสัยไหมคะว่าอาการนี้คือไหล่ติด หรือว่าเอ็นอักเสบ แล้วมันต้องแก้ยังไง วันนี้ physioman clinic จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับวิธีการรักษาทั้ง2อาการนี้กันค่ะ ทั้ง2อาการนี้นะคะ ส่วนมากจะมาด้วยอาการปวดเยอะมาก แล้วก็เลยต้องลดการอักเสบด้วยเครื่องอัลตราซาวด์ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็จะสลายพังผืดที่ยึดเกาะอยู่ในกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นนะคะ ด้วย shock wave พอไม่ค่อยติดแล้วเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ กระตุ้นแล้วก็เร่งการซ่อมแซมนะคะ ด้วยคลื่นเลเซอร์แบบนี้เลยค่ะ วิธีนี้ไม่เจ็บเลย และปิดท้ายนะคะ ด้วยการกระตุ้นไฟฟ้าเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ลดปวดด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ พอการอักเสบน้อยลงแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจำเป็นจะต้องดัดข้อไหล่นะคะ ซึ่งจะเป็นเทคนิคพิเศษของทางกายภาพบำบัดที่จะช่วยให้ข้อไหล่ที่ติดเนี่ยกลับมาเคลื่อนไหวได้ตามปกติเลย จะเป็นการขยับข้อต่อนะคะ เพื่อยืดเอ็นหุ้มข้อไหล่ที่มันติดยึดรั้งเอาไว้ให้มันกลับมาทำงานได้ตามปกตินั่นเองค่ะ และก็อย่าลืมบริหารให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะคะ แค่นี้ก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วค่ะ
ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมหรือว่ามีอาการบาดเจ็บทางระบบกระดูกกล้ามเนื้อเนี่ยก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ physioman clinic เลยนะคะ